ไม่ปะเนี่ย
แต่กับพวกมึงกูไม่รู้เลยไอ้พวกมือรถอะทีมงานมือรถ
มัน ไม่มันไม่มันไอของเราอ่ะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ
ไอ้ไงอ๋อ
เออ
มันห่างพี่ตลอดเวลามันไม่เคยใกล้กันใกล้พี่เลย
ก็มันไล่จี้ตูมันกับโอ้เลยมันไล่จี้จนเซ็ง
หืม
เขาด่ากันบ้างด่าจะว่า
เซ็งในบ้านเลยดิ เซ็งในบ้านเลยวันนี้วันนี้ผมโดนมันเซ็งโซโล่ในบ้าน
มันนิสัยไอ้ครับ
ตุ๊ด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  น่ารักไงนี่น่ารักไง เลิกงานแล้วครับวันนี้
ตอนนี้ผมก็ด่ามันหลายคน ยามมันชนผมมันเบรกหน้าเราเลย
กระจกรถจานหายหมดแล้วไม่มีเลย มีแต่ มีแต่กรอบ พามาดูสระครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ย เครียดมากเลยครับงานสระ ดินมันออกช้าผมก็เลยแบบ เครียดครับ มัน ผมตีขี้โคลนมาแล้วมันได้แค่ครึ่ง ยังไม่ได้ครึ่งสระเลยนะ พรุ่งนี้ผมจะ ลองคุยกับเถ้าแก่ดู จะวางแผนกันยังไงครับว่าจะทำยังไงต่อไป ต้องขุดฝั่งโน้นให้มันเกลี้ยงให้หมดเลยนะแล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆ โอ้ย โอ้โห เจ้ายันมา ยางรั่วแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นก็จะ เหงาเหงาเงียบเงียบครับ นี่
ถ้าถ้ายิงแบบหมายเทยังไม่หมดนะมันจะหมดลงนี้แหละ เพราะว่าผมผมใช้ที่ตลาดเราฮะ เนี่ยนะไม่ได้มีรู
เอ๊ะกลับบ้านแล้วบอก
แต่พี่จริงพี่รับเข้ามาทางนี้เนาะสัญญา
ฮะ รีบเหรอ
เติมน้ำมันรถด้วย
หืม
ไปเติมน้ำมันรถ
แต่ถ้าผมเข้าสวนยางปุ๊บรถมันจะออก
น้ำมันรถไปไหน
น้ำมันรถ
แล้วรถขึ้นบ่อ
มารถหมด เติมให้พี่ด้วยเด้อ
ไอ้มัวเองเลี้ยวเข้ามา
ติ๊กเกอร์อยู่หน้ารถพี่ตาลยังไม่ อันนี้แหละครับ อยู่หลังรถผมมันลอกมาแล้ว
ถ้าอยากขึ้นอะไรอ่ะเที่ยวเลย อ๋อเที่ยวเที่ยวเสียบายแล้ว
ไม่คิดไม่คิดสภาพธรรมดาเจ้าของจมนะของไปบึงนะ
เออไม่จมแล้วเอ้ามีแต่พี่ชนเนี่ยไปดึง ชนให้ตังค์ให้พี่ชนอยู่ร้อยหนึ่งเอาไหมล่ะถามแค่นี้เลย
แล้วหนึ่งโพไรยันมาดึง คันใหญ่นะ
เอออะไรเอ้า
ไม่เคยถ่ายบ่
แต่ผมขอปล่อยคลิปเอาไปล่ะ
ใส่มดโดนคันแรกเลย ไม่เอาเลย
เพื่อนพี่มีไฟ
เออคันสีชมพูหายไปไหน
เข้าอู่
นั่งแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
เห็นเห็นเห็นขี่ผ่านไป เออแต่แปลกเนาะพี่ไปไหนก็มีแต่หมาชอบเนาะ
แต่แต่ว่าทำไม
น้าตาล
หมู่บ้านนี้หมามี
แต่คนอย่างนี้แปลกเนาะไปไหนมีแต่หมาติดเลย
หมู่บ้านนี้มีแต่หมาขาขาสั้นเนาะ
ฮะ
หมู่บ้านเนี่ย
ตรงนั้นหน้าตรงนั้นหน้าเหมือนอาจารย์ชูนเลย
เฮ้ยไอ้มอส
พี่ ไอเด็กนั้นยังผมเลยอ่ะ
ไหน
ไอที่พี่ชอบเล่นกับมันอ่ะ แต่มันเห็นพี่ตาลไปเด้อพี่มันวิ่งตามอ่ะ
ทำไมไม่เอามา
อ๋อพี่ตาลพี่ตาลด้วยเวลามันเห็นรถพี่ตาลไปมันวิ่งตามเลย
<laughs> มันคงเหงาอะเนาะ
ผม ไม่มีสักลูกเลย
พร้อม <laughs> ได้ยินค่ะ ได้ยิน
คุยงาน
<laughs> คุยงานอะไร
ช่างโทรมาหนอทำงาน
ไหนไหนช่างไหน โอ้ยช่างวะ
อืม
ทำไมเป็นรูปการ์ตูน
ขับรถนะดูโซ่ดูอะไรด้วยลำบากเขา
เนาะ
ทำไมไม่
ผมนี่นิสัยไม่ดีเลยนะขับรถโซ่ตกเนี่ย
ทำไมไม่ถ่าย โอ้ อืม
หืม
เอาหน่อย
<laughs> จอดหมดแล้วครับ จอดเรียงกันเลยหนึ่ง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า เท่าไหร่ ฮะ รถแรงบ่ ฮะ กระจกไม่ขึ้น
มันรูด มันรูด
จับยกเลย จับยกแล้วก็ล็อกไว้ โอ้ตายอรไทยมาครับวันนี้ กับข้าวไม่มีแล้ว ข้าวบูดหมดแล้ว
แน่นอนเลยว่ะ
รอครับพี่
โอ้
เหนื่อยไหมวันนี้
ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่พี่โอ้ตากแดดตากอะไรด้วย
บอก
พี่ไปแจกตัวไปผมขับไมโครก็ได้
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แจกตัวเอง
พี่พี่เปิดเอ๊ะโทษนะผมเปิดเพลงฟัง
เดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยว พรุ่งนี้ให้เราขับเดี๋ยวแจกตัวครับ
จัดให้สักหนึ่งซิงเกิล เฮ้ย พรุ่งนี้ผมขอ
ไม่จะแจกตัวตรงร้านค้านั่นแหละยืนแจกอยู่ตรงนั้นเลย
ยิบปืนนี่พี่
<laughs>
พี่ก็พี่นี่แหละไอ้พวก ใครดูลูกสาวเขาอ่ะ อู้เดี๋ยวไปพี่พี่พูดไปจดแล้วขับขนาดนั้นไอ้เข็นเลยไป
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บเรื่องแรงนะผมสั่งว่าประดาคนประดาประดาคนเจ็บตัวครับแกให้ผม
ไม่
ผมเพิ่งไปเจ้าขับเลยเลย
ช้า ช้ากว่าช้าเกินหน่อยขนาดนั้นเลยไอ้เข็นเลย
เฮ้ยพี่ได้เพชรเขาแล้วดิ
ฮะ
ได้เพชรเขาแล้วดิ
แล้วแต่เรื่องของเองเลย
ตุ๊กตาทำอะไร
กับหมู หมูจะโคตรหน่อย
หมดหม้อเลยวันนี้ อืมเดือแต่
ให้ไฟสนามมาต่อไฟน้ำอ่ะ ต่อไฟสนามไปเลยนะ
ไปใส่รองเท้าปีแบบ
มันมืดอ่ะ
นี่พี่เปิดไอ้นี่แหละ เนี่ย
เออไฟไฟเนี่ยนึกว่ามีไฟสนาม
เขาเปิดตรงไหนอ่ะ ไอ้เอ็กเปิดตรงไหน
เปิดตรงนี้กับพี่อ่ะตัว อันแรก
ฮะ
ฝั่งข้างล่าง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ